ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ คิดหนักจะเอายังไงดี เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคิดหนักมีคนมาขอร้องเพลง ฟีเจอริ่งกับน้องลิลลี่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน กรณีที่คนในค่ายเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ประกาศขอลาออกเพิ่มอีกหนึ่งคน เป็นรายล่าสุด คือทางด้านนักร้องหนุ่มเคดอลลาร์ได้หมดถ้าสดชื่น ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพถ่ายร่วมกับสมาชิกในวงพร้อมหน้า มีแคปชั่นข้อความว่าถามมากันเยอะว่าทำไมไม่มีผมในรูป ผมได้ลาออกแล้วครับ ยังรักเคารพในค่าย ดี เอ็ม เสมอล่าสุดในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสาม ทางเพจน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้เผยข่าวในด้านดีๆกันบ้างในค่ายได้หมดถ้าสดชื่น กับคืบหน้าเกี่ยวกับการทำเพลง คุณฟุกทิติกรมาขออนุญาต ฟีเจอริ่งเพลงกับน้องลิลลี่ สักหนึ่งผลงานเพลง โดยให้น้องโฟมเป็นคนแต่งให้ ทุกคนว่าไงให้ดีหรือไม่ และถ้าให้เราจะมีอะไรเป็นข้อแลกเปลี่ยนดีนะ โดยทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต ก็ได้แชร์ข้อความดังกล่าวกลับมาด้วยโดยทางแฟนคลับแฟนเพลงและชาวเน็ตต่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันว่าทำเลยครับ แต่ถ้าทำควรทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับว่าควรจัดให้กันยังไง เดี๋ยวจะเหมือนน้องก้าวอีก เพราะสัญญาใจที่คุณจะให้ก่อนทำ เจ็ดสิบสามสิบ มันเป็นแค่ลมปาก แต่ถ้าน้องมีจิตสำนึกแต่แรกผิดยอมรับผิด เรื่องคงไม่บานปลายถึงทนาย ตอนนี้จำไว้นะน้องนุ้ยคำว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน มันได้ทุกยุคทุกสมัยนะ ผิดแล้วแก้ไขมันก็ดีกับตัวน้องเองนะสนับสนุนค่ะพี่เจนหนูรอสองคนนี้ฟีดกันมานานมากแล้วค่ะ เชื่อว่าต้องดังแน่นอนค่ะ ยิ่งเพลงสนุกสนุกมันๆปังๆ งานเข้าเยอะนะคะ อนุญาตเลยจ้า น่ารักดีตามภาษาเด็กๆ ดีเลยครับ อย่าลืมคุยให้ชัดเจนนะครับว่าจ้างขาด เดี๋ยวมีปัญหาจะเอาค่ายอดวิวเหมือนเด็กบางคนปวดหัวตายเลย